สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสวัสดีค่ะมันนี้มาพบพอกันอีกแล้วค่ะ กับรายการอะไรดี <laughs> มาค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ลูกชงลูกชิ้นแบบยั่วพี่น้อง เห็นเขากินในไลฟ์สดใน TikTok เมื่อวานก็เลยแบบ ตอนเที่ยงคืนนะคะก็เลยอุ้ย ต้องกินต้องจัดให้ได้นะคะ ลูกชงลูกชิ้น วันนี้ก็เลยแบบไปจัดลูกชงลูกชิ้นมาโอ้โห ลูกชิ้นหมูนะคะทุกคน หมูไม่มีแป้งล้วน กับกลางว่า อร่อยมาก น้ำจิ้มแบบดีมาก มันเป็นเต้าหู้หมู อร่อย ไส้กรอกแดงในตำนานค่ะ ดีมาก ลำขนาดเจ้า อุ้ยเต้าหู้หมูแบบดีมาก ซื้อมาทอดเองค่ะ ไส้กรอกแดงค่ะ แบบฉ่ำ กับแก้ม มาค่ะ <laughs> ต้องมีอะไรนะน้ำเก๊กฮวยใช่ไหมคะพี่ภูมิ <laughs> อร่อย ไปทำไปไหนเกาหลีค่ะ ไปยังไปทำหน้าที่เกาหลีนะคะ อร่อยมาก น้ำจิ้มดีมาก ลูกชิ้นจะดี น้ำจิ้มก็ต้องดีนะคะ กินเป็นตาแซ่บ สวัสดีค่ะพี่เบิร์ด อันนี้มันเป็นเต้าหู้ปูอัดนะคะ อื้อหือ มากเด้อพี่น้อง นี่ยังคิดถึงลูกชิ้นแม่เดียที่เพชรบูรณ์นะคะ เป็นการกินลูกชิ้นปิ้งที่แบบให้แก้มแตงแบบไม่จำกัดจำนวนอะ ตำจวก อร่อยมาก เมื่อคืนเราเห็นตอนเที่ยงคืนนะคะ เมื่อคืนแบบหิวมาก บอกว่าวันนี้น่าจะต้องจัด แซ่บอีหลีพี่น้อง กินไม่หมดอะ <laughs> ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ คุณผู้ชม ลูกชิ้นแบบยั่ว โอ้ย เกือบคว่ำ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ